เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางต้นโอลีฟทำแบบนี้สิ วัตถุปลูก พี่อ้นเลือกใช้ดินก้ามปูสามส่วน เพอร์ไลท์หนึ่งส่วน หินภูเขาไฟเบอร์สองอีกหนึ่งส่วน ต้นโอลีฟชอบดินร่วนถึงร่วนปนทรายครับ น้ำแฉะน้ำขังน้องไม่ชอบเลย พี่อ้นเลือกปลูกในกระถางทรงสูง และรองก้นกระถางด้วยเศษกิ่งไม้เล็กๆ เศษกิ่งไม้จะช่วยทำให้ดินโป่ง และเพิ่มอากาศให้กับดินได้อีกด้วย ดินปลูกพร้อมตักใส่กระถางได้เลยครับ ตักดินใส่ประมาณสามในสี่ของกระถาง จากนั้น ดันดินที่ก้นกระถางแล้วดึงต้นออก แล้วน้องก็จะหลุดออกมาจากกระถางเดิม นั่นล่ะครับ ใช้ไม้แหลมหรือส้อมพรวนดิน แคะดินเก่าออกมา ค่อยๆทำนะครับ ระวังส้อมพรวนดินจะโดนรากน้อง ดินเก่าค่อนข้างเหนียวครับ เอาออกยากมากเลย ต้องค่อยๆทำ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะพี่อ้น เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ อย่าลืมตัดแต่งรากด้วยนะครับ กิ่งนี้ของพี่อ้นรากไม่เยอะเท่าไหร่ พี่อ้นเอาลงปลูกได้เลยครับ จัดเรียงรากให้เรียบร้อย จากนั้นตักดินใส่ได้เลยครับ กดดินให้แน่นสักหน่อย แล้วรดน้ำให้ชุ่มได้เลย เป็นอันเสร็จครับ เพื่อนๆคนไหนเคยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางต้นอะไรกันบ้าง เม้นบอกด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ